ในพื้นที่ที่ขัดแย้งลำดับหนึ่งในเอเชียคือเกาหลีใต้ลำดับสองไต้หวันลำดับสามคือประเทศไทย สิ่งที่ต้องทำก็คือการจัดตั้งกองบัญชาการขึ้นสองกองบัญชาการ ทำในปีนี้ได้ยิ่งดี เพราะสถานการณ์ความขัดแย้งผมบอกแล้วว่าในพื้นที่ที่ขัดแย้งลำดับหนึ่งในเอเชียคือเกาหลีใต้ลำดับสองไต้หวันลำดับสามคือประเทศไทย สิ่งที่ต้องทำก็คือการจัดตั้งกองบัญชาการขึ้นสองกองบัญชาการ กองบัญชาการที่หนึ่งก็คือกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ ต้องทำนะครับ เพราะการทำสงครามในยุคสมัยใหม่นี่ ไม่ใช่จะไปเอาปืนไปยิงกัน เอารถถังไปยิงกัน เอาปืนใหญ่ยิงกันนั่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิด ไม่ใช่นะ มันจะเริ่มปฏิบัติการแรกตั้งแต่สงครามอิเล็กทรอนิกส์สงครามไซเบอร์แล้ว ท่านทั้งหลายครับ สงครามไซเบอร์ คือสงครามที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการชี้แพ้ชี้ชนะ โจมตีระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้า ภูมิภาคการประปา โจมตี ธนาคาร กรุงไทย ธนาคารออมสินหรือธนาคารในประเทศไทยนี่เนี่ยสงครามไซเบอร์ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นต้องมีการเตรียมการคัดเลือก เอาบุคลากรโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เขาเก่งคอมพิวเตอร์เก่งไซเบอร์เก่งอิเล็กทรอนิกส์นี่มารวมกันจัดตั้งเป็นกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ ไม่ใช่ทำแบบตำรวจไซเบอร์ <laughs> ที่ไปหา รีดไถเงินพวกบ่อนออนไลน์นะไม่เอาแบบนั้นนะอันนี้คือ กองบัญชาการ สงครามไซเบอร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นแน่นอนครับ แล้วตอนนี้เรายิ่งมีอะไรเนี่ย International Cloud นี่จะเอา Cloud Server แห่งชาติขึ้นไปอีกเนี่ย มันหนีไม่พ้นที่เราจะต้องถูกโจมตี จากสงครามไซเบอร์แน่นอน ถ้าเราไม่เตรียมตัว เราจะรับมือได้ยังไงครับ เพราะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยระบบ ดูแล ภูมิอากาศระบบดาวเทียมระบบไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ของประเทศไทยนั้นมันเป็นไซเบอร์ทั้งหมดเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเป็นดิจิตอลทั้งหมด ถ้าเราไม่เตรียมกองบัญชาการตรงนี้ไว้ ถ้าเกิดถูกโจมตีเราจะรับมือเราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไร มันก็จะเกิดความสับสนอลหม่านขึ้นอีกครับโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ ไฟฟ้า บริการไม่ได้ประปาน้ำไม่ไหลนี่มันเป็นไปหมดนะครับ ดังนั้น ต้องเร่งรัด ในการจัดตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์อย่างเร่งด่วน ต้องทำเป็นระดับกองบัญชาการนะครับ เพราะมันควบคุม พื้นที่การสู้รบทั้งหมดตั้งแต่เหนือสุดแม่สายจนถึง ใต้สุด สุไหโกลกตั้งแต่ตะวันออก ผาแต้มอุบลไปจนถึงตะวันตกแม่สอด จังหวัดตาก ทุกพื้นที่มัน ข้องเกี่ยวไปกับ เรื่องไซเบอร์เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลย นี่คือต้องทำนะ เพราะตอนนี้นี่ กองทัพเขาอยากทำ แต่ ไม่รู้ว่าท่าทีรัฐบาลจะเอายังไง อย่างที่สองจะต้องทำอย่างเร่งด่วนเหมือนกันและต้องให้งบประมาณในการวิจัยพัฒนาอย่างมากนั่นคือกองบัญชาการอากาศยานไร้คนขับ ท่านทั้งหลายครับ นี่คือจุดเปลี่ยน ของสงคราม ในอนาคต และถามว่าเรามีโอกาสจะไม่เกิดสงครามไหมครับไม่มีไม่มีใครตอบได้ กองบัญชาการอากาศยานไร้คนขับ ต้องกลายเป็นกองบัญชาการลุกรบที่ใหญ่ มีศักยภาพ มีโดรนทั้งโดรนขนาดเล็กทั้งโดรนสอดแนมทั้งโดรนลาดตระเวนทั้งโดรนโจมตี เราจะต้องวางจุดของประเทศของเรา ให้กลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในการทำอากาศยานไร้คนขับเป็นประเทศที่ห้าของโลก นี่อิสราเอลที่หนึ่งอเมริกาที่สองตุรกีที่สามอิหร่านที่สี่ไทยต้องยกระดับเป็นประเทศที่ห้าของโลก นี่เราไปประกวดนะครับแข่งกีฬานี่ บังคับโดรนเราได้ที่หนึ่งของโลกแล้วนี่ ต้องทำเรื่องนี้ครับ เพราะทำเรื่องอื่น ผมถามว่า ประชาชนจะกินอิ่มนอนอุ่นได้ยังไงถ้าเกิดมีเสียงปืนดังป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 ังรอบข้างบ้านตัวเอง จะกินอิ่มนอนอุ่นยังไง ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในบ้านของตนเอง ไม่รู้ว่า จะมีกองทัพไหนบุกเข้ามาในประเทศไทย อย่าลืมว่าวันนี้นี่ จีน สร้างฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุด ในภูมิภาคอาเซียนทะเลจีนใต้ที่กัมพูชา จอดได้ทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน จอดได้ทั้งเรือดำน้ำ เข้าใจความหมายนี้ไหมครับ เลยจังหวัดตราดของเราไปไม่กี่กิโลเมตรนี่มีท่าเรือ น้ำลึก เป็นกองทัพเรือ ที่จีนมาสร้างไว้ตามข้อตกลงกัมพูชากับจีน เอาเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงมาจอดได้ เอาเรือดำน้ำของจีนนี่มาจอดได้ นั่นคือสิ่งที่สหรัฐอเมริกากำลังบีบเราอยู่ทุกวันนี้ต้องการเอาสนามบินอู่ตะเภาคืนไง ถามกระทรวงต่างประเทศได้ ถามกระทรวง กลาโหมหรือกองทัพเรือก็ได้ สหรัฐอเมริกาเขาต้องการเอาอู่ตะเภา เพราะอู่ตะเภาเขาบอกมันสร้างโดยเขา และสัญญาเช่า จัสแม็กยังมีอยู่ ท่านทั้งหลายครับ เรานี่ก็เอาไม่อยากให้ก็เราเอาไปทำสนามบินพาณิชย์ไง คือเราไม่กล้าปฏิเสธเขาแต่เราบอกว่าเราทำเป็นสนามบินพาณิชย์แล้ว คือต้องเอาเรื่องอย่างนี้มาพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนนี่ได้เข้าใจสถานการณ์ ได้เข้าใจว่าความเป็นจริงวันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไร จะไม่ต้องเลิกบ้ากับพวกผู้แทนราษฎร ที่พูดแต่จะเอาคะแนนเสียงให้กับพรรคตัวเองเนี่ย เรื่องปากท้องต้องมาก่อนก็ดีครับปากท้องต้องมาก่อนแต่ตอนนี้งบประมาณยังไม่ทำ นู่น พระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งควรจะเสร็จตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่ทำครับ ให้มีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีหน้า วาระหนึ่งในปีหน้าท่านทั้งหลาย มันไม่มันพูดอยู่แต่มัน คือพูดกับทำนี่มันคนละเรื่อง พูดว่าโอ้ยเป็นห่วงประชาชนอยากให้แก้ปัญหาปากท้อง แต่พระราชบัญญัติงบประมาณไม่ทำ เพราะเขาไปเกลี่ยใหม่ ไม่อยากจะพูดหรอกว่าเกลี่ยใหม่เพราะอะไรแต่ว่าเขาไปเกลี่ยใหม่โละโครงการเดิมออกเอาโครงการใหม่ ที่เป็นโครงการของคนในพรรคตัวเองเข้าไปแทน นี่แหละที่เขาทำอยู่ตอนนี้ครับ จึงต้องบอกท่านที่เคารพทั้งหลายว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ฉกฉวย เอาวิกฤตสงครามบทเรียนของสองสงครามนั้น มาเตรียมพร้อม กองบัญชาการสงครามไซเบอร์ กองบัญชาการอากาศยานไร้คนขับ ผมว่าดีกว่าจะไปทุ่มเงิน ในการไปซื้อ เอฟ สามสิบห้า อีกนะ นี่ต้องบอก กับกองทัพไทยนะครับ ว่าต้องเร่งทำเรื่องนี้ เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ลำหนึ่งนี่สามารถที่จะ วิจัยและพัฒนาโดรนนี่ ได้เป็นร้อยลำนะ ใช้ทั้งลาดตระเวน ใช้ทั้ง โดรนโจมตี ใช้ทั้งเป็นดุล ด้านกำลัง